และงานที่ถือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดของเด็กดี v star ของโรงเรียนบ้านค่าย คือ การเป็นเจ้าภาพ คือคิดเองเลยนะ เด็กดี v star จัดงานตักบาตรพระจำนวนกว่าเจ็ดร้อยรูป สา โอ้เด็กนี่ สุดยอดเลย คิดเองเห็นไหมจ๊ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการตักบาตรพระห้าแสนรูปเจ็ดสิบหกจังหวัดทุกวัดทั่วไทย หลังจากกฐินพระเดชคุณหลวงปู่แล้วก็เราจะเริ่มลุยตรงนี้กันแล้วแหละ จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาธุโอสุดยอด ณ โรงเรียนบ้านค่าย โอ้ถ้าทุกโรงเรียนทำอย่างนี้อะไรมันจะเกิดขึ้นนะ งานนี้เรียกว่าปลื้มกันสุดๆค่ะ เพราะว่าปลื้มทั้งครูทั้งเด็ก แล้วก็ผู้ปกครอง นี่แม่บ้านวัดโรงเรียนปลื้มหมดเลย แค่เราจัดกิจกรรมตักบาตร แล้วก็บ้านวัดโรงเรียนก็จะมารวมกัน สิ่งดีๆก็จะมารวมกัน ถ้าเราจะรวมทรัพย์นี่นะหรือรวมคนเนี่ย เราต้องรวมบุญก่อน คือเอาบุญเนี่ยมารวมที่ใจกันก่อน นี่เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะจ๊ะ ในการรวมทรัพย์รวมคนรวมของ คนสัตว์สิ่งของ ต้องรวมใจรวมบุญในตัว ให้ตัวเราเป็นสโมสรแห่งบุญแห่งความดี จะได้เกิดกระแสที่จะดึงดูดสิ่งเหล่านี้มาได้ เริ่มตั้งแต่นิมนต์พระจากทั้งอำเภอบ้านค่ายมาบิณฑบาต งานนี้ v star แบ่งงานกันทำโดยมีพี่พี่ วีไกด์ผู้นำบุญจากมิตรชาวระยอง เป็นพี่เลี้ยง โอ้สุดยอดเลย วีไกด์ก็จำเป็นมากเลย ต้องมี คือผู้ใหญ่ที่ ใจใสๆอุทิศตนเพื่อทำภารกิจตรงนี้ เป็นผู้นำทำเด็กๆทำความดี